ไพรตอนที่10 ปางเกี๊ยะ พรานอ่ำและพรานองอาจพาคณะของด็อกเตอร์กอบพงษ์และลูกหาบวิ่งสุดฝีเท้าปีนไต่ลัดเลาะไปตามทางด่านบ้างเนินเขาบ้างห้วยแห้งบ้าง จุดหมายคือ ทำอย่างไรก็ได้ให้คณะของด็อกเตอร์ไปถึงหมู่บ้านโดยปลอดภัยให้เร็วที่สุดแต่ไม่ว่าจะเร่งฝีเท้าสักเท่าไรก็ยังไม่พ้นผืนป่าแห่งนั้นเสียทีซ้ำยังรู้สึกราวกับว่าผืนป่ารอบกายขยับเขยื้อนตามไม่ยอมลดละอีกต่างหาก แย่แล้วพรานคุณก้องล่ะคุณก้องภพหายไปไหน คำถามด้วยอาการร้อนรนของกฤษณะยังผลให้ทุกคนยั้งฝีเท้าทันทีด็อกเตอร์กอบพงษ์ถึงกับหน้าซีดเข่าทรุดเมื่อรู้ตัวว่าตนเองคิดแต่จะหนีจากอันตรายจนลืมลูกชายไปเสียสนิท ที่หนักกว่าใครๆก็คือพรานอ่ำและพรานองอาจทั้งคู่มีใจปฏิพัทธ์ต่อเด็กหนุ่มชาวกรุงมากกว่าการเป็นผู้ว่าจ้างและพรานนำทาง ทั้งคู่ห่วงใยก้องภพราวกับน้องชายแท้ๆ หลังจากที่พากันผ่านคืนวันอันน่าอัปยศช่วงสั้นๆนั้นมาได้ อาจจะกำลังตามมาก็ได้ไอ้อาจมึงพาคนอื่นๆล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูจะย้อนกลับไปดูว่านายก้องไปหลงอยู่เสียตรงไหน ไม่ได้นะพี่อำพรานองอาจค้านเสียงหลงถ้าพี่กลับไปแล้วเกิดหลงกับนายก้องล่ะ เกิดไม่พบกันแล้วพี่หายไปอีกคนล่ะพวกฉันจะทำยังไง แล้วถ้าพี่เกิดไปเจอเข้ากับบริวารเสือสมิงของพรานเที่ยงระหว่างทางแล้วล่ะพี่จะทำยังไง พรานอำถลันตัวเข้าตบหน้าน้องชายจนหน้าสะบัดมึงกลายเป็นคนขี้ขลาดแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไร กลายเป็นคนกลัวอะไรไม่เข้าเรื่องจนมองข้ามเรื่องสำคัญไปตั้งแต่ตอนไหนกันฮะ พี่พูดอะไรพี่ด่าฉันทำไม พรานอำกระชากคอเสื้อน้องชายเข้าหาก็ด่าให้มึงได้สติคิดได้นะสิวะ คิดว่าพ่อยอมอยู่ที่นั่นเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของพวกนายเขา ตอนนี้นายก้องพลัดหลงหายตัวไปมันเป็นความรับผิดชอบของเรา มึงพาคนอื่นๆล่วงหน้าไปก่อน เอาให้พ้นป่านี้ไปให้ได้ ส่วนกูจะย้อนกลับไปตามหานายก้องแล้วเราค่อยพบกันอีกที เสร็จแล้วก็พากลับไปทางเดิมโดยไม่ฟังคำห้ามปรามใดๆจากใครทั้งสิ้น ด็อกเตอร์ครับผมจะตามพรานอ่ำไปด็อกเตอร์กับคนอื่นๆล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับกฤษณะบอกเร็วปรือแล้วออกวิ่งตามหลังพรานอ่ำไปอีกคน แม้ด็อกเตอร์กอบพงษ์จะร้องเรียกเท่าไรก็ไม่มีเหลียวหลัง ในเมื่อไม่สามารถเปลี่ยนใจพี่ชายได้ซ้ำยังถูกตอกหน้าเข้าอย่างจัง พรานองอาจกัดฟันทำตามที่พี่ชายบอกนำพาคนอื่นๆมุ่งไปยังทิศที่คาดว่าจะออกจากป่านั้นได้ นาย นาย นายก้องอยู่ไหน นาย พรานอ่ำวิ่งไปพลางร้องเรียกหาก้องภพไปพลาง สายตาก็สอดสายเลี้ยวหาตามต้นไม้ต้นตอกซอกเนินหลังมอหวังจะพบร่างบอบบางของเด็กหนุ่มชาวกรุงผู้ว่าจ้างอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่จนแล้วจนรอดก็ยังหาไม่พบ จังหวะนั้นเองเสียงย่ำเท้าด้วยอาการรีบร้อนตามมาทางด้านหลังพรานอ่ำหันขวับตวัดปืนขึ้นเล็งตามสัญชาตญาณ ภาพที่เห็นก็คือกฤษณะหนึ่งในคณะนายจ้างวิ่งกระหืดกระหอบตามมาเหงื่อโซมกาย พอเห็นว่าพรานอ่ำเล็งปืนมาที่ตนก็ตาเหลือกลานพุ่งตัวหลบหลังโคนไม้ใหญ่ร้องห้ามเสียงหลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรานผมกฤษณะเองอย่าเพิ่งยิง นายตามมาทำไมกฤษณะค่อยๆชะโงกหน้ามองว่าปืนยังถูกจ่อเล็งอยู่หรือเปล่า เมื่อเห็นว่าพรานอ่ำลดปืนลงแล้วจึงลุกขึ้นยืนเต็มตัวเดินเข้ามาหา ผมเป็นห่วงคุณก้องเลยอยากจะมาช่วยตามหา จังหวะนั้นเองใครคนหนึ่งก็กระหืดกระหอบวิ่งตรงมายังคนทั้งสอง ก้องภพนั่นเองความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียทำให้เขาไม่สามารถเร่งฝีเท้าตามคนอื่นๆทันจนคิดว่าถูกทิ้งเสียแล้ว แต่เมื่อวิ่งมาจนเห็นว่าพรานอ่ำและกฤษณะรั้งรออยู่จึงดีใจจนออกวิ่งสุดกำลัง พอมาถึงทั้งสองก็หมดแรงล้มแผลอ้าปากพะงาบพะงาบสูดลมหายใจเข้าจนเจ็บร้าวหน้าอกไปหมด หายใจก่อนนายหายใจก่อน พรานอ่ำละล่ำละลักบอกยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อเห็นว่านายจ้างหนุ่มน้อยของตนปลอดภัยดีเพียงแต่หอบถี่เท่านั้น ผมคิดว่าจะถูกทิ้งเสียแล้ว ก้องภพบอกด้วยเสียงเหนื่อยหอบโธ่ใครจะไปทิ้งนายกันได้เล่า พอรู้ว่านายหายตัวไปฉันก็รีบย้อนกลับมาเลยเนี่ยแล้วนี่ไปทำอีท่าไหนถึงรั้งท้ายอยู่ไกลแบบนี้ ผมไม่มีแรง มันยังเพลียๆอยู่นะ หลังจากให้ก้องภพนั่งพักพอให้หายเหนื่อย พรานอ่ำจึงนำทางทั้งสองตามรอยพวกที่เหลือไป แต่แล้วปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นอีก เมื่อทั้งสามพบว่าร่องรอยย่ำเท้าของคนเรือนสิบหายไปอย่างเป็นปริศนา มันกลับมาอีรอบเดียวกันกับตอนที่ก้องภพถูกสมิงลวงไปเมื่อครั้งก่อนไม่มีผิด เอาอีกแล้วนายเราถูกอาถรรพ์เล่นงานอีกแล้ว พรานอ่ำบอกเสียงเครียดเลี้ยวมองรอบกายอีกครั้งเพื่อตนเองจะมองไม่ดีละเลยร่องรอยที่พวกของพรานองอาจทิ้งเอาไว้ แต่ก็เหมือนเดิมคือไม่ว่าจะเป็นผืนหญ้าหรือใบไม้เปียกชุ่มน้ำฝนน้ำค้างที่เกลื่อนบริเวณ ไม่มีจุดไหนเลยที่พลิกกลับหรือราบรูให้ได้รู้ว่ามีคนวิ่งคนเดินผ่านมาทางนั้น แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงดีล่ะพราน จะไปทางไหน เอาอย่างนี้นายพรานอ่ำหันไปตอบคำถามของกฤษณะประเดี๋ยวเราย้อนกลับไปหาพ่อก่อนจะดีจะร้ายมีคนคุ้นชินเพิ่มอีกสักคนก็ยังพออุ่นใจฉันจะได้ช่วยเป็นกำลังให้พ่ออีกแรงหนึ่งด้วยไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอาสิเอาก็เอา ทั้งกฤษณะและก้องภพพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของพรานอ่ำที่จะย้อนกลับไปช่วยพรานอินสู้กับสมิงพรานเที่ยง ทั้งสามจึงกึ่งวิ่งกึ่งเดินพยายามจับทางด่านที่เหมือนจะคุ้นตากลับไปหาพรานอินยังสมรภูมิข้างที่พัก แต่แล้ว มันอะไรกันวะจะหนีออกไปก็ไม่ได้จะกลับมาที่เก่าก็ไม่ได้อีกป่านี้มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย พรานอ่ำสบถออกมาด้วยอาการพื้นเสีย เพราะไม่ว่าตนจะนำทางนายจ้างทั้งสองมุ่งไปทางไหนก็ดูเหมือนจะพากันหลงวนเวียนกลับไปกลับมาซ้ำผืนป่ารอบกายแต่ละครั้งยังไม่เคยเหมือนเดิมอีกด้วย ประเดี๋ยวพบว่าพวกของตนติดอยู่ในป่าเต็งรังหญ้าสูงเทียมเข่าเป็นยอมๆประเดี๋ยวพากันไปโผล่ในดงไม้แดงต้นขนาดสองคนโอบขึ้นเบียดเสียดกันจนแน่น ประเดี๋ยวพากันไปโผล่ริมห้วยใหญ่น้ำไหลแรง แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนพอหันหลังเดินย้อนกลับทิศที่เพิ่งจะโผล่ออกมาป่าก็กลับเปลี่ยนไปอีก นั่นนั่นตรงนั้นมีคนอยู่ ก้องภพร้องออกมาด้วยอาการดีใจเมื่อเห็นว่าแถวแถวดงซางใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลมากมีชายคนหนึ่งแบกโงใส่ของไว้บนหลังเดินท่อมๆเลาะไปตามกอไม้ไผ่ซางด้วยอาการสงบ และก่อนที่พรานอ่ำหรือกฤษณะจะทันได้ห้ามปรามวู้ลุงครับช่วยด้วยช่วยด้วยลุง หากเป็นผีสางชายคนนั้นคงไม่ให้ความสนใจทำเป็นไม่ได้ยินเสียงไปแล้ว ก้องภพคิดเช่นนั้น แต่นี่พอกูเรียกอยู่ 2-3 ครั้งชายที่ว่าก็เงยหน้าขึ้นมามองกลับมา เหลียวซ้ายแลขวาราวกับว่าจะมองดูให้มั่นใจก่อนจะเดินกระย่องกระแย่งเข้ามาหา พรานอ่ำและกฤษณะเผลอถอยหลังกรูดเล็กน้อยรั้งตัวก้องภพให้ห่างออกมาโดยไม่ตั้งใจ ทางด้านชายคนนั้นก็ชะงักหยุดเสือกเท้าถอยหลังเช่นกันเมื่อเห็นว่า2 ใน 3ของบุคคลปริศนาที่เรียกหาตนพกอาวุธมาด้วย ลุงลุงครับลุงครับช่วยด้วยพวกเราหลงทาง หลงทางเหรอ ชายคนนั้นทวนคำเมื่อได้ยินก้องภพบอกถึงความลำบากก่อนมองไปที่พรานอ่ำจ้องตั้งแต่หัวจรดเท้า เอ็งเป็นพรานไม่ใช่หรือ จะหลงทางหลงป่าได้ยังไง พรานอ่ำมองสำรวจชายคนนั้นกลับด้วยอาการไม่ไว้ใจเช่นกัน แต่จากที่ดูแล้วเขาไม่มีอาวุธอะไรเลยนอกจากพระเล่มเดียวซ้ำยังมีทีท่าหวาดกลัวพวกตนอยู่อีกต่างหาก ใช่ใช่ใช่จ้ะฉันเป็นพรานแต่ไม่รู้ยังไงเดินเท่าไหร่ก็หาทางออกจากป่าไม่เจอ ซ้ำป่าและป่าก็ยังไม่เคยเหมือนกันเลย ประเดี๋ยวไปโผล่ป่าแดงประเดี๋ยวป่าแพะประเดี๋ยวโผล่ข้างห้วยจับจุดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ อ้อ ชายคนนั้นพยักหน้าเนิบๆราวกับจะเข้าใจทุกอย่างโดยละเอียด ไม่พากันไปข้ามเครือเขาหลงเข้าแห่แล้วหรือนั่น ตายฮ่าฉันลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย พรานอ่ำอุทานออกมาแต่แล้วก็ชักสีหน้าที่ตื่นเต้นนั้นให้กลับเป็นความฉงนได้ในพริบตาจนนายจ้างทั้งสองแปลกใจ แต่ประเดี๋ยวก่อนนะลุง ฉันไม่เคยได้ยินว่าบนดอยเชียงดาวนี้มีเครือเขาหลงด้วย ป่าแถบนี้ฉันกับพ่อเดินย่ำมาตั้งแต่ฉันยังเด็ก ซ้ำข่าวที่ว่ามีคนไปเดินข้ามแล้วหลงป่าก็ยังไม่เคยได้ยิน เขาเชียงดาว เชียงดาวอะไรของเอ็ง ไอ้เขาใหญ่ลูกที่เอ็งว่านะมันอยู่โน่นทางโน้น อะไรนะ ทั้งสามร้องเสียงหลงขึ้นพร้อมกันเมื่อชายปริศนาบอกว่าดอยเชียงดาวที่พวกตนพูดถึงนั้นอยู่ห่างจากจุดนั้นจนมองไม่เห็นกัน แล้วที่นี่มันที่ไหนกันนะลุง แต่ก่อนที่ชายคนนั้นจะได้ทันตอบอะไรเสียงหนึ่งก็เอ่ยทักขึ้นจากทางด้านหลัง มันเป็นเสียงใสกังวานแว่วที่ไม่ว่าใครเมื่อได้ยินแล้วก็ทำให้รู้สึกชุ่มชื่น ใครกันเหรอพ่อ ชายคนนั้นหันขวับทั้งสามเองก็มองตามเช่นกันที่เห็นอยู่ไม่ไกลนั้นเป็นหญิงสาวนางหนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบเดียวกับชายที่พวกตนยืนสนทนาด้วย นางกำลังเดินเข้ามาหาพร้อมทั้งจ้องมองมาทั้งสามตาเขม็ง อ๋อคนพวกนี้เขาหลงมานะพยอมเอ้ยเห็นว่าหลงมาจากเชียงดาวโน่น เชียงดาว มันจะเป็นไปได้ยังไงหลงอีท่าไหนถึงมาโผล่ที่นี่ได้ หญิงสาวนามว่าพยอมตั้งกระทู้ถามเสียงสูง และยิ่งมองหน้าทั้งสามด้วยอาการไม่ไว้ใจ ก้องภพเห็นว่าเจ้าหล่อนรั้งแขนผู้เป็นพ่อ ให้ออกห่างจากพวกตนอีกระยะหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเป็นพวกโจรขนของเถื่อนหรือไอ้พวกค้ายาหรอกหรือพ่อ เปล่าจ้าฉันเป็นพรานนำทางส่วนสองคนนี้เป็นนายจ้างมาจากเมืองกรุงจ้ะ แล้วที่ว่าหลงมาจากเชียงดาวนะพูดจริงหรือ สาวพยอมถามจริงจ้ะจริงจ้ะพรานอ่ำตอบอ้อมแอมรู้สึกราวกับว่าคำถามช่างทำลายศักดิ์ศรีความเป็นพรานเสียจริง เมื่อตอนที่ลุงแกบอกว่าดอยเชียงดาวอยู่ตรงโน้นฉันก็ยังสงสัยอยู่ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนหรอจ๊ะ ปางเกี๊ยะที่นี่ดอยปางเกี๊ยะหาปางเกี๊ยะ พรานอ่ำอุทานตาเหลือกเข่าทรุดลงกับพื้นเขาไม่อยากเชื่อหูตัวเองเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่การวิ่งเตลิดเพียงไม่กี่ชั่วโมงจะพาให้ทั้งสามหลุดมาอยู่ในเทือกเขาอันห่างไกลจากจุดที่คาดไว้ขนาดนี้ เอาเถอะเอาเถอะ ยังไงก็ดูจะไม่ใช่พวกคนไม่ดีแล้วนะ นี่ก็จวนจะเย็นแล้ว ถ้ายังไงมาพักที่บ้านพวกเราก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยหาทางกลับก็แล้วกัน จู่ๆชายผู้เป็นพ่อก็เปลี่ยนเรื่องเอาดื้อชวนพวกของก้องภพพักที่บ้านของพวกตนโดยไม่สนใจกับสีหน้าของลูกสาวที่จ้องเขม็งเลยสักนิด แต่พ่อไม่เป็นไรหรอกพยอมเอ้ยดูสิคนพวกนี้เหมือนคนไม่ดีเสียที่ไหนล่ะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะพ่อไอ้ที่ท่าทางเหมือนคนดีๆแต่ที่จริงเป็นพวกเลวระยำก็มีให้เห็นพ่อจำไม่ได้หรือ พยอม หญิงสาวถึงแก่ชะงักงันเมื่อจู่ๆผู้เป็นพ่อเกิดขึ้นเสียงใส่แบบนั้นทั้งคู่จ้องหน้ากันอยู่พักใหญ่ สาวเจ้าจึงหลุบตาต่ำหันหลังกลับ แล้วแต่พ่อก็แล้วกันแต่ฉันยังจำไม่ลืมถึงเรื่องที่พวกเราเคยพบเพราะความที่ไว้ใจผิดครั้งนั้น พูดจบเธอก็เดินจากไปชายปริศนาหันมาทางพวกก้องภพยิ้มละไมให้ข้าชื่อสีทานะ ส่วนนั่นก็ลูกสาวข้าชื่อพยอม มาเถอะยังต้องเดินกลับกันไปอีกสักพักกว่าจะถึงบ้านของข้า พูดจบเขาก็เดินนำพวกก้องภพไปยังทิศทางเดียวกันกับลูกสาวเมื่อเห็นว่าพวกก้องภพไม่ตามมายังคงยืนนิ่งงันอยู่กับที่จึงหันมากล่าวชักชวนอีกครั้งอ้าวมาสิจะรออะไรอยู่อีก เอายังไงกันดีนายจะไปกับแกไหมหรือจะหาทางอื่น ผมว่าไปกับเขาก่อนก็ได้นะพราน ยังไงตอนนี้เราก็หลงชนิดจับต้นชนปลายไม่ถูก แล้วอีกอย่างเราก็มีอาวุธกันอยู่ แล้วถ้าเห็นท่าไม่ดีก็สาดกระสุนเข้าใส่เสียเท่านั้นเอง หรือคุณก้องว่ายังไงครับ ผมเห็นด้วยกับอากฤษณะนะครับ ยังไงตอนนี้เราก็ไม่มีที่พักและหาทางออกไม่ได้อยู่แล้ว ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ใช่คนร้ายด้วยไปกับพวกเขาก็ได้นะครับ นั่นเองทั้งสามจึงตามหลังชายปริศนานามว่าสีทาไป แต่ยังคงเว้นระยะห่างเอาไว้เพื่อดูท่าที พากันเดินมาจนกระทั่งตะวันแดงอ่อนแสงลงนั่นละ จึงถึงกระท่อมหลังน้อยที่ตั้งอยู่โดดๆกลางป่า บนนั้นหญิงสาวที่ชื่อพยอมกำลังง่วนกับงานครัวโดยมีหญิงวัยกลางคนอายุอานามพอๆกับสีทาช่วยอีกแรง ถึงแล้วล่ะบ้านของข้า สีทาหันมาบอกแก่คนทั้งสามด้วยรอยยิ้มเช่นเคย พากันไปล้างเนื้อล้างตัวที่ลำห้วยนั่นก่อนก็แล้วกันนะ อีกประเดี๋ยวข้าวก็คงจะเสร็จแล้วล่ะ หญิงวัยกลางคนด้านบนบ้านร้องบอกด้วยรอยยิ้มไม่ต่างจากสีทา ก้องภพสังเกตว่านางมีสีผิวที่ซีดจางมากทีเดียว แต่เมื่อเห็นอาการไอโคลกๆจึงเข้าใจว่า มันเกิดจากอาการป่วยไข้เรื้อรังบางโรคนั่นเอง ขอบคุณมากนะครับสำหรับ โอ้ย ไม่ต้องขอบคุณอะไรนักหรอก เราชาวบ้านป่าน้ำใจสำคัญกว่าอะไรทั้งสิ้น เห็นคนตกทุกข์ได้ยาก ช่วยได้ก็อยากจะช่วย ติดอยู่ก็แค่อย่างเดียวเท่านั้น อะไรเหรอครับก้องภพถาม ข้าอยากรู้ว่าพวกเอ็งไปทำอีท่าไหนถึงหลงมาที่นี่ได้ ทั้งที่บอกว่ามาจากเชียงดาวโน่นมันไม่ใช่ไกลๆนะ ระยะทางต้องเดินกันเป็นวันๆเผลอๆออกเช้าวันนี้พรุ่งนี้ค่ำนั่นแหละถึงจะถึง สีทาถามกลัวหัวเราะพลานอ่ำมองออกว่าชายคนนี้ไม่เชื่อถือคำพูดของเขาเป็นแน่ นั่นฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันละจ้าลุง วิ่งวนหาทางออกจากป่ากันอยู่ดีๆมาโผล่ที่เขาลูกนี้ได้ยังไง เอาเถอะเอาเถอะเรื่องนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้พากันไปล้างเนื้อล้างตัวเสียก่อนไป สีทาตัดบทเมื่อเห็นว่าพรานอ่ำทำท่าจะบ่นอีกยืดยาว ทั้งสามมองหน้ากันอยู่ครู่แล้วจึงเดินทอดน่องตรงไปยังลำห้วยที่อยู่ห่างจากกระท่อมสีทาออกไปเพียงไม่กี่สิบหลา อากฤษณะครับ อาว่ามันแปลกๆไหม ก้องภพเอ่ยถามขณะที่ทั้งสามวักน้ำขึ้นลูบหน้าลูบตัว เรื่องอะไร อะไรแปลกหรือคุณก้อง ก็ทุกอย่างนั่นแหละนาย พรานอ่ำชิงพูดเสียก่อน ตั้งแต่เรื่องที่ว่าเราวิ่งวนหาทางออกยังไงก็ไม่เจอแล้วจู่ๆก็มาโผล่ที่ปางเกี๊ยะนี่ได้ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องยากนะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวละ ก็อาจจะเป็นอย่างที่ตาสีทานั่นบอกก็ได้นะพรานกฤษณะบอกพลางใช้อุ้งมือตักน้ำขึ้นมากลั้วปากแสดงอาการสดชื่น เราอาจจะเผลอไปข้ามเอาไอ้เครือเขาหลงนั่นก็ได้ ข้ามนะไม่ว่าหรอกนายแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ควรมาโผล่ในที่ห่างไกลแบบนี้ พรานอ่ำหันกลับไปมองยังกระท่อมที่สามพ่อแม่ลูกพูดคุยกันอยู่เสียงแว่ว ขยับเข้ามาใกล้กับกฤษณะกดเสียงของตัวเองให้ต่ำลง ฉันว่าตาลุงสีทานั่นและก็ครอบครัวของแกรวมถึงที่แห่งนี้ดูท่าจะไม่ธรรมดา ยังไงล่ะพรานไอ้ที่ว่าไม่ธรรมดา กฤษณะตั้งกระทู้ถามเอ้า ก็เป็นภาพลวงของผีสางนางพรายนะสินาย ดีไม่ดีอาจเป็นมนต์ลงของของสมิงพรานเที่ยงก็ได้ ทั้งก้องภพและกฤษณะมองหน้าพรานอ่ำนิ่งก่อนจะหันไปสบตากันแล้วค้ำออกมาพรืดใหญ่ ผมว่าพรานคิดมากไปหรือเปล่าก็เห็นอยู่ว่าครอบครัวของตะลุงสีทานั่นเป็นคน ถึงเมียแกจะซีดไปหน่อยแต่ก็ดูรู้ว่าเป็นเพราะป่วย อาจจะเป็นด้วยโรคเลือดจางนั่นละใช่ผีสางนางพรายอย่างที่พรานว่าที่ไหนล่ะ แต่นาย พรานอ่ำค้านเมื่อได้ยินกฤษณะพูดราวกับไม่ใยดีต่อสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้น แล้วเราจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เราจะข้ามเขานับสิบสิบลูกมาโผล่ที่นี่ด้วยการวิ่งวนในป่าแค่ 2-3 ชั่วโมงได้ยังไง มันก็อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ป่าหรือความลึกลับบางอย่างที่เราไม่รู้จักนั่นแหละพราน เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเมืองลับแลไหมล่ะ ไม่แน่ตอนที่เราสามคนกำลังหัวหมุนหาทางออกจากป่าอาจจะหลงเข้าไปในมิติของเมืองลับแลเข้าแล้ว แล้วก็พากันมาโผล่ที่นี่ก็ได้ กฤษณะยังคงหาข้ออ้างงัดเหตุผลมาแย้งแต่การพูดจากลัวหัวเราะนั้นพรานอ่ำมองออกว่าเขาเพียงเยาะตนหาใช่คิดอย่างที่พูดจริงๆนั่นจึงยิ่งทำให้พรานอ่ำเกิดอาการเลือดขึ้นหน้าเล็กน้อยอยากจะหนีออกไปเสียหาทางออกเพียงลำพัง แต่ติดที่ตนเองก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคนทั้งสองจึงได้แต่เงียบไว้เท่านั้น อาหารเย็นวันนั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าข้าวนึ่งน้ำพริกปลาร้าผักปลาต้มปลากั้งย่างซึ่งเป็นอาหารที่เสาะหาได้ตามป่าเขาลำเนาไพรแบบนี้ แม้จะเป็นอาหารพื้นๆไม่หรูหราแต่ทั้งสามกลับอร่อยอร่อยจนแทบไม่พูดไม่คุยกันเลยสักคำแม้แต่พรานอ่ำที่คราแรกงั้นๆว่าทุกอย่างไม่น่าไว้ใจก็ยังกินเอากินเอาไม่หยุดปาก ขนาดก้างปลายังเอาไปรูดไปแทะจนกฤษณะหลุดขำออกมายังไงละพรานกับข้าวนี่ลมหนาวลมแรงข้างนอกที่พัดผ่านเข้ามาในกระท่อมอบอุ่นนี้ไม่ได้ ฟูกหนุ่มๆนั่นยังเป็นภาพมายาภาพลวงตาจากผีสางอยู่ไหม แต่นายถึงยังไงฉันก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีทุกอย่างมันดูไม่มีเหตุผลเกินไป เรื่องสมิงพรานเที่ยงกับเรื่องที่ว่าทุกคนมีกรรมเก่าร่วมกับช้างตัวนั้นอย่างที่พระหม่องท่านว่า มันก็ดูไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะพรานอย่าลืมสิแต่ พรานอำอ้าปากได้เท่านั้นก็ต้องหยุดนิ่งค้างเพราะจนใจจะหาอะไรมาอ้าง นายทั้งสองมีทีท่าว่าจะไม่เอ็นเอียงมาทางตนเสียแล้ว อ้าวไม่นอนหรือ กฤษณะเอ่ยถามพลางเอามือปัดเศษฝุ่นเล็กน้อยที่ติดตามฟูก นายกับนายก้องนอนก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะอยู่ยามให้กฤษณะโครงศีรษะด้วยอาการอิดหนาระอาใจกับอาการแตกตื่นกังวลที่เริ่มกลับมาอีกครั้งของพรานอำหันไปดึงผ้าห่มให้ขึ้นมาปิดหน้าอกของก้องภพซึ่งหลับไหลไปนานแล้ว พลางพูดเบาๆพราน คิดมากเกินไปแล้วนะ ทั้งที่กินข้าวปลาของเขาไปตั้งขนาดนั้นแท้ๆ ไม่สำนึกบุญคุณแล้วยังระแวงเขาอีกแบบนี้ไม่ใจร้ายไปหน่อยหรือ ไม่ใช่ไม่สำนึกบุญคุณนั่นนาย พรานอ่ำรีบค้านเรื่องบุญคุณนะฉันไม่มีวันลืมข้าวเม็ดเดียวน้ำหยดเดียวลองรับมาจากใครแล้วคนป่าคนดอยอย่างพวกเราต้องทดแทนมากกว่าเป็น 2-3 เท่า แต่ยังไงเสียฉันก็ยังระแวงอยู่ดี รอให้เช้าแล้วทุกอย่างเป็นปกติแบบนี้ก่อนเถอะถึงเวลานั้นไอ้อ่ำคนนี้จะทดแทนบุญคุณทุกอย่างที่ทำได้เลย เมื่อเห็นว่าอย่างไรเสียก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความระแวงที่มีมากล้นของพรานอ่ำไม่ได้กฤษณะจึงเลือกที่จะปล่อยวางล้มตัวลงนอนและหลับไหลไปอย่างรวดเร็ว ทางด้านพรานอ่ำแม้จะยืนยันว่าจะอยู่ยามจนฟ้าสางแต่ความเหนื่อยล้าเหนื่อยอ่อนที่ผ่านพบมาแล้วตลอดวันก็รุนแรงมากพอจะเหนี่ยวรั้งหนังตาให้หนักอึ้งขึ้นทุกทีทุกที หลายครั้งที่เขาสับประงกเผลอพาตัวเองหลุดเข้าไปในภวังค์เคลิ้มแต่ก็ต้องดีดตัวผางขึ้นเพราะเสียงนกเขาแมวที่เกาะหลังคาร้องฮูกฮูกเย็นยะเยือก เหลียวมองไปรอบกายก็ยังเห็นว่าทุกอย่างยังปกติเช่นเคย นายจ้างทั้งสองยังคงนอนอุตุอยู่ข้างกายเขา ที่เรือนชั้นในเสียงกรนเป็นจังหวะของตาสีทาก็ยังแว่วมาไม่ขาดระยะ ทุกๆอนุเหตุการณ์เป็นไปตามปกติดีทุกอย่าง พลานอำสะบัดศีรษะไปมาไล่ความมึนงงก่อนจะลุกไปนั่งเมื่อมองฟากฟ้าดำมืดที่พรางพรายไปด้วยแสงดาวระยิบระยับ ในใจของพรานอ่ำในยามนี้เป็นห่วงพรานอินผู้เป็นพ่อว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การต่อสู้กับพรานเที่ยงสมิงร้ายนั้นจะเป็นอย่างไร ชนะได้ไหมหรือถ้าแพ้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า อีกใจหนึ่งก็เป็นกังวลเรื่องพรานองอาจน้องชายว่าตอนนี้จะพาพวกนายจ้างและลูกหาบกลับไปถึงหมู่บ้านแล้วหรือยัง แล้วถ้ายังไม่ถึงจะนอนกันที่ไหน พบเจออันตรายหรือเปล่า ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวล ยิ่งกังวลก็ยิ่งเหนื่อยใจ ผนวกเข้ากับความอ่อนล้าของร่างกายที่ยังคงหนักหนาไม่น้อย ที่สุดก็พลอยหลับไปโดยไม่สามารถฟื้นสังขารได้อีก โปรดติดตามตอนต่อไป